ที่วัดกุฏิการามหรือวัดป่าเรไรในตำบลบ้านเหนืออำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร พระมหาบุญส่งญาณสาวโร เจ้าคณะตำบลท่าไม้วังควง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกุฏิการาม เปิดเผยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในเขตพื้นที่ของอำเภอพรานกระต่าย เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวของหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองหินเตาปูน ที่มีเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่เกิดน้ำท่วมนาข้าวจนสร้างความเสียหายให้กับชาวนา ทางวัดจึงได้ช่วยเหลือชาวบ้านโดยการขุดถนนวางท่อระบายน้ำจากนาข้าวของชาวบ้านเข้าสู่สระน้ำของวัดที่มีพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด ไร่ และมีความลึกประมาณ หกถึงแปด เมตร
สระน้ำวัดกุฏิการามเนี่ยมีบริเวณกว้าง ดีปีนี้มีฝน ตกและทำให้น้ำเนี่ยเกิดท่วมข้าวของประชาชนบริเวณหมู่สิบแล้วก็หมู่สิบเอ็ด ตำบลพังกระต่ายก็ทำให้น้ำนั้นท่วมข้าว แล้วก็ประจวบกับทางสระน้ำวัดกุฏิการามน้ำแห้งขอด ทางวัดก็เลยมีความคิดว่า ทำยังไงให้น้ำเต็มสระก็เลยไขน้ำ นะจากบริเวณน้ำท่วมนาจากชาวบ้าน มาบริเวณสระน้ำนันทวดี จึงมี น้ำเต็ม เต็มสระในบริเวณข้างหลัง ที่อาตมาได้ได้ได้ยืนพูดอยู่ ดังนั้นสระน้ำนันทวดีเนี่ยถือว่าเป็นสระน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้หลายประการ มีสี่ ประการหลักๆก็คือหนึ่ง เป็นเขตอภัยทาน คือเป็นสถานที่ปล่อยปลา สอง ประเพณีของอำเภอบางกระต่ายก็จะมีการจัดประเพณีลอยกระทงฉะนั้นสระน้ำนี้เนี่ย เป็นสถานที่จัด งานประเพณีลอยกระทงสามเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ของ ประชาชน สี่ ในคราวเกิดอัคคีภัยไฟไหม้ น้ำในสระน้ำ น้ำในสระก็สามารถ รถดับเพลิงมาเติม น้ำไปช่วยดับเพลิงได้ อันนี้เป็นประโยชน์ของสระน้ำนันทวดีที่ทางวัดกุฏิการามได้ ได้ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดหลวงพ่อพระครูวชิรปัญญาคุณ มีวิสัยทัศน์ ในการที่ขุดสระน้ำตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา